คนเราถ้าไม่ขัดไม่เกลา ที่ไหนจะมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกได้เล่า นะโมธรรมวันนี้เสนอเรื่องหิริโอตัปปะ นั้นเรียกรวมกันว่า ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป ถือว่าเป็นธรรมสำคัญต่อการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนี้มาก เพราะบุคคลที่ไม่ละอายแก่ใจ ต่อการกระทำผิด ไม่เกรงกลัวต่อผลของการกระทำผิดแล้ว บุคคลนั้นสามารถทำสิ่งเลวร้ายได้ทุกชนิด สามารถสร้างความเดือดร้อน ความเสียหายให้แก่ตนเอง และผู้คนในสังคมได้ไม่หยุดหย่อน เพราะเหตุนี้ โลกนี้ สังคมนี้ ต้องการธรรมะสองข้อนี้ ปกป้องคุ้มครอง เรียกได้ว่า เป็นธรรมะโลกบาล หรือธรรมะที่คุ้มครองโลกเลยทีเดียว หิริ หรือความละอายแก่ใจในการทำบาป หากหิริเกิดขึ้น สามารถหยุดตัวเองไม่ได้ ให้ความชั่วชนะใจ เพราะมีความละอายที่จะคิดจะพูด หรือจะกระทำความชั่วเหล่านั้น หิริเกิดขึ้นได้ จากการอบรมเลี้ยงดู ฝึกฝนตนเอง การคำนึงถึงชาติ วงศ์ตระกูล คนในสมัยโบราณ อบรมเลี้ยงดูลูกหลาน ให้เกรงกลัวต่อบาป ด้วยการเล่าถึงนรก ยมบาล และการลงทัณฑ์ในอเวจีขุมต่างๆ ทำให้คนเกรงกลัว ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายหรืองมงาย หากเรื่องเล่าเหล่านี้สามารถคุ้มครองสังคมให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ ผิดกับสังคมอุดมปัญญา ที่หาความละอายใจแก่บาปของคนในสังคมไม่ได้ โอตัปปะ หรือความเกรงกลัวต่อบาป หากคนกลัวแต่กฎหมาย ไม่กลัวกฎแห่งกรรม สังคมนี้จะมีแต่คนหากินกับการหาช่องโหว่ของกฎหมาย โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง เหมาะสม สังคมควรมีส่วนร่วมรับผิดชอบในเรื่องนี้ คือคนในสังคมควรยกย่องผู้กระทำดี มีศีลธรรม และตำหนิผู้ประพฤติชั่ว ไม่ยกย่องผู้มีเงิน มีอำนาจ โดยไม่สนใจที่มาของเงินและอำนาจเหล่านั้น ซึ่งหากสังคมให้ความยอมรับผู้มีศีลธรรมเป็นสำคัญ สังคมนั้นก็จะสงบสุขร่มเย็น